สวัสดีครับ วันนี้พามาเดินมาเที่ยวไหว้พระนะครับ ที่วัดพระยาสุเรนทร์นะครับ นี่ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด รูปนี้เก่าแก่มากนะครับหลวงปู่ทวด เก่าแก่มาก เรือ โบราณนะครับเรือไม้ตะเคียนโบราณ ขอโชคขอลาภได้ หรือใครจะมาทำบุญโลงศพนะครับก็มีนะครับ สะเดาะเคราะห์ อาบน้ำมนต์ประพรมน้ำมนต์ ที่นี่มีพร้อมให้บริการนะครับ สวยๆงามๆเพื่อนๆวันนี้ มีไหว้ไอ้ไข่ก็มีด้วยนะครับไข่ไหว้ธูปขอพรขอโชคขอลาภก็มีนะครับ สวัสดีครับวันนี้พามาไหว้พระขอพรที่นี่คือหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากนะครับ องค์ใหญ่ หลวงปู่ทวดนะครับวันนี้พามากราบหลวงปู่ทวด เราก็จะมาทำบุญนะครับ มาไหว้พระ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่มากครับเพื่อนๆวันนี้พามาไหว้พระนะครับที่วัดพระยาสุเรนทร์นะครับ ออกจากไหว้พระตรงนี้เสร็จเราก็จะพาเดินลงไปด้านล่าง นะครับพาเดินลงไปด้านล่าง เนี่ยครับ อันนี้ก็มีกับเขาด้วยนะครับ พระกุมารนะครับ ที่นี่ มากราบมาไหว้ได้นะครับครอบครัว บารมีนะครับ นี่นะครับ กราบพระไหว้พระได้นะครับที่นี่ มากราบมาไหว้พระขอพรได้นะครับ ขอพรพระได้ที่นี่นะครับ ที่วัด พระสุเรนทร์นะครับนี่ก็คือองค์พญานาคนะครับ ทางเดินเข้ามา นะครับ วันนี้พามาไหว้พระนะครับ ไหว้พระขอพรวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ พาเดินพาเที่ยวไหว้พระนะครับ วันนี้ พามาไหว้พระนะครับ ภาพฝาผนังก็มีนะครับ แบบ สวยๆงามๆ อุโบสถแบบโบราณนะครับ ทรงโบราณ ชั้นเดียวทรงโบราณนะครับ พระอุโบสถ มีการให้ลอดพระอุโบสถด้วยนะครับ ไหว้ศิวลีด้วย ออกมาแล้วก็มากราบพระศิวลีก็ได้นะครับ ที่วัดแห่งนี้ ศักดิ์สิทธิ์ขอพรได้นะครับ ถ้าใครอยากจะมาเดินรอบใต้ฐานพระอุโบสถโบราณก็มาได้นะครับ ที่นี่ลงไปได้ นี่ แต่เราไม่ลบไม่พาลงไปนะครับ เพราะเวลาเราจำกัด ที่นี่ก็มีภาพเขียน หรือว่าภาพวาดฝาผนังนะครับ รูปพระพุทธประวัติอะไรต่างๆประมาณหนึ่งนะครับ สมัยใหม่ นะครับ ประวัติของวัดทางวัดว่ามีอะไรมั่งของวัดแห่งนี้ นะครับ นี่ ก็จะพาเดินพาชมนะครับ ที่วัดแห่งนี้ว่ามีอะไรมั่ง นี่ ก็มันติดเสียงเพลงเราก็พยายามจะหลบเสียงเพลงนะครับ จะไม่ให้มีเสียงเพลงนะครับ เสียงดังมาก